สวัสดีค่ะทุกคน ขอมาเปิดคลิปตรงนี้นะ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปแล้วก็ตามหน้าปกเลย เราจะมารีวิวเก้าอี้เกมมิ่งกันค่ะ อยู่ข้างหลังเลย กล่องใหญ่มาก ขอมาเปิดคลิปตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าจะเป็นแบบไหนตรงปกไหม มีตำหนิอะไรบ้าง ประกอบยากไหม จะมาเริ่มตั้งแต่การแกะกล่องเลยทุกคน ไปจนกว่าการประกอบเสร็จ คลิปจะยาวแค่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ก่อนอื่นก็จะขอรวบผมก่อนจะได้ประกอบถนัด
But all will be okay.
เมื่อกี้ลืมบอกว่าเราซื้อมาตัวละเท่าไหร่ใช่ปะ เก้าอี้ตัวนี้ราคา 1,109 บาทค่ะ ถูกที่สุดใน Shopee แล้วทุกคน
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
แน่นมาก แน่นมาก อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สองเป็นพวกล้อเลื่อนเบาะ มีรอยขีดข่วนนิดนึง ก็จะเป็นตัวน็อตนะคะ อันนี้จะเป็น ที่วางแขน อันนี้จะเป็นที่วางแขนเหมือนกัน ที่วางแขนอีกข้างหนึ่ง อันนี้จะเป็นหมอนนะคะ นี่จะเป็นขาเก้าอี้ ในส่วนของขาเก้าอี้นะคะ ทุกคนเป็นรอยตรงนี้ เห็นไหม เป็นรอย มีหมอนอีกหนึ่ง ทุกคน มันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ เราเปิดยัดมันเข้าไปได้ใช่ไหม เฮ้ยยัดได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร อันนี้ดึงไปไว้ด้านหลัง เขารัดด้านหน้ามาให้ นี่ มาในส่วนของเบาะ นี่จะเป็นเบาะนะคะ ตรงนี้ มีตำหนิ นี่เห็นไหมทุกคน มันจะขาดตรงนี้อะ ตรงนั้นก็ไม่มีปัญหา จะเป็นพนักพิง อันนี้ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกัน ตรงนี้ไม่ค่อยเนียน นี่ จะให้ดู ตรงส่วนของตรงนี้ในกล้องมันจะไม่ค่อยเห็นเนาะ มีอีกหนึ่งอันหนึ่งชิ้นเพิ่งเห็นในกล่องนะคะ เอามาวาง ตรงนี้แล้วกัน นี่ก็จะเป็นวิธีการประกอบ ขอวางใหม่นิดนึง
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips.
จะประมาณนี้เลยที่ได้ ข้อเสียของเขาจะมีช่องว่างตรงนี้ จะสังเกตได้ว่าเบาะไม่เท่ากันนะคะ เบาะจะเอียงมาด้านนี้มากกว่าด้านนี้นะคะ คือเราจะสังเกตได้ว่าช่องว่างมันแบบว่ามันเอียงไม่เท่ากันนะทุกคน มันไม่สามารถปรับได้นะ พยายามแบบว่าจัดแล้วอะพยายามจัดแล้วก็ไม่ได้ แล้วก็เบาะตรงนี้นะคะ ตรงรอยเย็บตรงบริเวณนี้ เย็บไม่ค่อยดีไม่ค่อยละเอียดอันนี้เห็นได้ แล้วก็เหมือนว่าจะขาดง่ายอะทุกคน ตามราคา มาลองนั่งกันนะคะ อาจจะขยับมาตรงนี้ ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นด้านปรับ อันนี้จะเป็นที่ปรับ เนี่ยทุกคนมันหนืด คือมันหนืด เห็นไหม มันหนืด อันนี้ก็เวลาจะปรับต้องดึงขึ้น แล้วคือต้องออกแรงอะแล้วก็เอ็นไป เอ็นลงไป ถ้าพอดีก็แบบกดลง มันหนืดนะ เวลาจะปรับขึ้นใช่ปะอ่ะ มาลองปรับขึ้น สูงสุดได้เท่านี้ ก็ถือว่าสูงนะคะ ถือว่าสูง เวลาจะปรับลง มันจะไม่ค่อยลง มันต้องเขย่าเขย่า แล้วก็ด้ามจับมา เดี๋ยวขอปรับขึ้น เห็นไหม มันจะหนืดหนืด ที่พักแขนจะโยกได้ ไม่แข็งแรง อันนี้ไม่แข็งแรง ตรงนี้จะนุ่ม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่ารายละเอียดเป็นยังไง มีตำหนิอะไรบ้างแบบไหนนะคะ ก็จะมีตรงนี่เย็บไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเบาะ นี่เห็นได้เลยทุกคน แล้วก็จะไม่เท่ากันเห็นไหม มันจะห่าง เก้าอี้ก็แบบว่าเบี้ยว ถ้าดูแบบนี้คือเบี้ยว ดูออกว่าเบี้ยว ตรงด้านขาเก้าอี้จะเป็นรอย นี่ แล้วก็ตรงนี้มันหนืดมากทุกคนตรงนี้ อ่ะ จะถ่ายให้ดูข้างล่างนะคะ ตรงนี้เราใส่น็อตนะ แล้วก็จะให้ดู คลิปแบบว่าคลิปที่ถ่ายตอนประกอบช่วงนี้นะคะ คลิปที่ถ่ายตอนประกอบช่วงนี้มีปัญหา ก็เลยจะมาถ่ายแบบว่าให้ดูย้อนหลัง นี่ ใส่น็อตแล้วก็จะเป็นแบบว่านี่แล้วก็ใส่น็อตตรงนี้ ตรงช่วงไหนอะ ตรงช่วงนี้ ใส่น็อตตรงช่วงนี้ แค่นี้นะคะ เสร็จแล้ว การเย็บก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ก็จะมีรอยยับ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 ของหนังเลอะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะขาด นี่ก็จะเป็นยับยับ ฝั่งนี้ยับแล้วก็ฝั่งนี้ นิดนึง ตรงนี้จะ feel แบบว่า มันเป็นหนังที่เขาเย็บไม่เนียน อันนี้คือแก้ไม่หายทำยังไงก็ไม่หาย ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่เนียน ที่จับก็ประมาณนี้นะคะ นี่ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวแกะกล่อง unbox ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เขาให้มา แล้วก็วิธีการประกอบ ข้อเสีย ข้อดีก็คือราคาถูกนั่นเอง <laughs> ข้อเสียก็เยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าด้วยความที่มันราคาถูกเนาะ ก็จะไม่ค่อยดีเท่ากับตัวละ3,000 6,000อะไรอย่างนี้ แต่ว่าแพงๆ ตัวละหมื่นก็มี ตอนนี้เหม็นเก้าอี้ใหม่มาก มันจะเหม็นมีความกลิ่นใหม่ของเขาอะทุกคน ก็โอเค บ๊ายบายค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย